สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์
ธาตุทั้งหมดในโลกของโปเกมอน โดยที่ไม่นับรวมธาตุพิเศษอย่างสเตลล่าก็จะมี 18 ธาตุด้วยกัน ซึ่งโปเกมอนโดยส่วนมากแล้วก็จะมี 2 ธาตุ มีแค่บางตัวเท่านั้นแหละครับที่มีแค่ธาตุเดียว และ 2 ธาตุของโปเกมอนแต่ละตัว มันก็มีการจับคู่ธาตุโน้นนั้นนู่นนี้ไปแล้วหลายต่อหลายคู่ แต่มีใครเคยนึกสงสัยบ้างไหมว่ามันยังมีธาตุอะไรที่ยังไม่เคยจับคู่กันบ้าง แล้วมันจะมีทั้งหมดกี่คู่ ซึ่งวันนี้พวกเรา Watchin What ได้ไปหาคำตอบมาให้ทุกท่านกันในคลิปนี้ ถ้ามีติดขัดอะไรตรงไหนยังไง ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ เราไปดูธาตุคู่ของโปเกมอนที่ยังไม่เคยจับคู่กันได้เลยครับ คู่แรก normal ธาตุปกติ และ rock ธาตุหิน เป็น2ธาตุที่ไม่ค่อยจะได้รับความนิยมสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับธาตุอื่นๆ อย่างธาตุปกติ นอกจากจะกันผีได้ก็ไม่ชนะทางธาตุไหนเลย ทั้งแพ้ต่อสู้ ตีหินกับเหล็กก็แทบไม่เข้า และยังตีผีไม่โดนอีกต่างหาก แถมท่าโจมตีแรงๆของธาตุปกติ ส่วนมากก็จะเป็นท่าทำร้ายตัวเอง อย่างเช่น explosion ระเบิดตัวเอง มีความรุนแรงอยู่ที่ 250 สูงที่สุดในเหล่าท่าโจมตีธาตุปกติ แต่ตัวเองก็ต้องพลีชีพไปด้วย หรือจะเป็นท่า Double Edge หรือ Head Charge ที่มีพลังโจมตีรุนแรง แต่ก็จะเป็นการทำร้ายตัวเองไปด้วย คนส่วนใหญ่ที่จะหาใช้ธาตุปกติ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าจะหานกป่าแรกไว้ใช้เดินเนื้อเรื่องเกม หรือใช้บิน เพราะนกป่าแรกส่วนมากก็จะเป็นธาตุปกติบิน ก็จะมีโปเกมอนธาตุปกติไว้เพื่อใส่ท่าต่างๆ เพื่อดักทางคู่แข่ง เพราะโปเกมอนธาตุปกติ ส่วนมากก็จะสามารถใส่ท่าโจมตีของธาตุอื่นๆได้หลากหลาย นี่แหละครับข้อดีของธาตุปกติ แต่เมื่อได้ไปรวมกับธาตุหินที่โปเกมอนส่วนใหญ่จะเน้นตั้งรับหรือเป็นสายกายภาพแพ้ทางถึง5ธาตุด้วยกันแถมยังแพ้ต่อสู้เหมือนธาตุปกติด้วย เมื่อรวมกันทำให้ธาตุคู่นี้แพ้ธาตุต่อสู้คูณ 4 เลยทีเดียว แถมธาตุปกติจากที่เคยแพ้แค่ธาตุต่อสู้ทำให้ต้องมาแพ้ธาตุอื่นๆที่ธาตุหินแพ้ร่วมไปด้วยอีก ถึงแม้ว่าจะทำให้โปเกมอนผีโจมตีไม่ได้ก็ตาม และนี่แหละครับความไม่น่าสนใจของธาตุปกติและธาตุหิน หรือถ้าเราลองนึกถึงสัตว์สิ่งของจากในโลกความจริง พอจะมีอะไรที่จะเป็นธาตุปกติหินได้บ้างไหมครับ แต่ถ้าลองนึกจากตัวที่มีในโลกของโปเกมอน พอจะมีตัวไหนที่น่าจะเป็นธาตุปกติหินบ้างไหมครับแต่สำหรับพวกเราคิดว่าเจ้าเกียวจิออนโปเกมอนเกลือหินประเภทหิน ดูจากลักษณะตัวและท่าโจมตีของมัน ก็น่าจะเหมาะสมที่จะเป็นธาตุปกติหินมากที่สุดแล้วล่ะครับธาตุคู่ที่ 2 normal ธาตุปกติ และ steel ธาตุเหล็กมาธาตุคู่ที่ 2 ก็ยังเป็นธาตุปกตินำอีกแล้ว แต่อีกธาตุที่เป็นธาตุเหล็กนี่สิครับ มันเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย ในการช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการนอน ว่าไปนั่นคนละอย่างกันธาตุเหล็กอันนี้ที่เป็นธาตุในโลกของโปเกมอนจะแพ้ทางแค่3ธาตุตีไม่เข้า4และจะต้านทานได้ถึง 10ธาตุชนะทาง 3 และธาตุพิษจะตีใส่เหล็กไม่เป็นผลด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งธาตุที่มีความน่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าลองนึกถึงสัตว์หรือสิ่งของจากในโลกความจริง ที่น่าจะพอเป็นโปเกมอนธาตุปกติเหล็กดูสิครับคงต้องนึกกันหัวหมุนเลยทีเดียว ขนาดเราเองยังนึกภาพโปเกมอนที่จะเป็นธาตุปกติเหล็กไม่ออกเลย และถ้าเป็นโปเกมอนตัวที่มีอยู่แล้วพอจะมีตัวไหนที่จะเป็นธาตุปกติเหล็กได้บ้างไหมครับ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาธาตุปกติมาโปะใส่โปเกมอนที่เป็นธาตุเหล็กอย่างเดียวแล้วจะเป็นยังไง แต่ก็น่าจะคล้ายๆอยู่ตัวหนึ่งนั่นก็คือเมลตันโปเกมอนน็อตประเภทเหล็กคือถ้าเอาธาตุปกติมาเพิ่มให้เมลตันเป็นธาตุปกติเหล็กก็น่าจะพอได้อยู่นะครับก็ดูจากรูปร่างของมันและท่าโจมตีที่จะเรียนรู้ได้จากการเพิ่มเลเวลก่อนที่จะพัฒนาร่างมีธาตุของธาตุปกติมากกว่าธาตุเหล็กของตัวมันเองซะอีกคู่ที่ 3 normal ธาตุปกติและ Ice ธาตุน้ำแข็งมาคู่นี้ก็ยังเป็นธาตุปกติอีกแล้ว สงสัยธาตุนี้ไม่ค่อยมีใครเขาอยากคู่ด้วยแล้วมั้งครับ หรือไม่แน่อาจจะเป็นเพราะว่าพอจับคู่กันแล้วจะไม่แพ้ทางธาตุต่อสู้คูณ4ผู้สร้างเขาก็เลยไม่เอามาคู่กันเพราะทั้งสองคู่ก่อนหน้ารวมถึงคู่นี้ต่างก็แพ้ทางธาตุต่อสู้คูณ4กันทั้งนั้นเขาคงจะกลัวว่าธาตุต่อสู้มันจะเก่งเกินไปละมั้งครับก็เลยไม่ได้เอาธาตุพวกนี้มาจับคู่กันแต่นี่ก็เป็นแค่การคาดเดามั่วซั่วของพวกเราทีมงาน ไม่มีอะไรที่เป็นข้อมูลบอกแน่ชัดว่าทำไมถึงยังไม่มีธาตุคู่นี้ หรือถ้าจะให้เราเดาต่อ ก็จะเดาไปอีกว่าเขาอาจจะนึกสัตว์สิ่งของจากในโลกจริง ที่พอจะเป็นธาตุปกติน้ำแข็งไม่ออกก็เป็นได้แต่ทุกท่านคิดว่ามีอะไรที่พอจะเป็นธาตุคู่นี้ได้บ้าง หรือมีโปเกมอนตัวไหนบ้างที่พอจะเป็นธาตุปกติน้ำแข็งสำหรับเราคิดว่าเจ้าไบวานิลาโปเกมอนพายุหิมะประเภทน้ำแข็งน่าจะเป็นตัวที่เพิ่มธาตุปกติเข้ามาได้มากที่สุดก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย มันมีต้นแบบมาจากไอติมโคนก็แค่โคนเป็นธาตุปกติ ส่วนก้อนไอติมก็เป็นธาตุน้ำแข็งมันก็เท่านี้ธาตุคู่ที่4 normal ธาตุปกติและ bug ธาตุแมลงยังไม่จบกับธาตุปกติที่เราพูดคำว่าปกติเยอะซะจนเราจะไม่ปกติแล้วนะครับส่วนอีกธาตุหนึ่งอย่างธาตุแมลงเป็นธาตุที่หลายคนยี้เพราะโปเกมอนแมลงส่วนมากไม่ค่อยจะเก่งเอาซะเลยเมื่อเทียบกับธาตุอื่นๆถึงแม้ว่าจะแพ้ทางแค่3ธาตุแต่มีธาตุที่ธาตุแมลงโจมตีเขาไม่ค่อยเข้าถึง7ธาตุเลยทีเดียวแถมโปเกมอนแมลงหลายๆตัวที่บินได้น่าจะใส่ท่า fly เพื่อใช้บินไปยังเมืองต่างๆได้แต่ก็ดันใส่ไม่ได้ซะอย่างนั้นอย่างเช่น Butterfree Spear หรือ Strike ตีใครเขาก็ไม่ค่อยเข้าท่าโจมตีก็ไม่ค่อยแรงแถมใส่ท่า HM ที่ใช้ในการเดินเนื้อเรื่องเกมก็ไม่ค่อยได้ผู้คนส่วนมากจึงพากันยี้ธาตุนี้แต่เดี๋ยวก่อนถ้าธาตุปกติได้มาจับคู่กับธาตุแมลงความเก่งจะบังเกิดเฉิดฉายสว่างมีออร่าเพราะว่าธาตุต่อสู้ที่ธาตุปกติแพ้จะตีธาตุแมลงไม่ค่อยเข้าทำให้ธาตุผีตีไม่โดนและจะชนะทาง3ธาตุตามธาตุแมลงด้วยถือว่าเป็นธาตุคู่ที่น่าสนใจไม่น้อยและถ้าจะลองหาโปเกมอนแมลงมาใส่ธาตุปกติสักตัวก็คงจะเป็นเรเดียนโปเกมอน5ดาวประเภทแมลงบินไหนๆมันก็เป็นเต่าทองที่บินได้อยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่ธาตุบินให้มันหรอกครับให้มันเป็นธาตุปกติแมลงไปเลยอย่างที่เราเคยเห็นหลายๆคอมเมนต์ได้เคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆของเราเอาไว้ประมาณว่าโปเกมอนมังกรส่วนมากก็ต้องบินได้อยู่แล้วมันไม่มีธาตุบินก็ไม่เห็นจะแปลกคู่ที่5 Fire ธาตุไฟและ Fairy ธาตุ Fairy สองธาตุที่คนส่วนใหญ่ชื่นชอบแต่ก็ยังไม่เคยถูกจับมาคู่กันอย่างธาตุไฟที่เป็นหนึ่งใน3ธาตุของโปเกมอนเริ่มต้นผู้เล่นเกมโปเกมอนส่วนใหญ่ก็อาจจะเคยได้สัมผัสลิ้มลองธาตุไฟกันจนคุ้นชินแล้วแถมยังมีคำพูดที่ว่าจะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อนไหนจะพวกขบวนการเรนเจอร์ที่ตอนเด็กๆชอบจองตัวสีแดงดังนั้นธาตุไฟที่มีความเป็นสีแดงแบบนี้จึงอาจจะเรียกได้ว่าเป็นธาตุ popular ไม่รู้เกี่ยวกันไหมไฟกับแดงแต่เราก็ขอโยงมาหน่อยกันแล้วกันส่วนอีกธาตุอย่าง Fairy ที่ผู้สร้างเพิ่งคิดได้ว่าต้องมีเลยถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ใน gen ที่6ทำให้เหล่าโปเกมอนธาตุปกติตัวสีชมพูหลายๆตัวได้กลายมาเป็นธาตุ Fairy ด้วยและด้วยความชมพูที่ดูหวานสดใสน่ารักฟรุ้งฟริ้งก็ทำให้เป็นที่นิยมของผู้หญิงหลายๆคนจาก2ธาตุที่มีความนิยมแบบนี้ดันไม่มีโปเกมอนตัวไหนเลยที่มีธาตุคู่นี้หรือผู้สร้างเขายังนึกไม่ออกว่าจะเอาสัตว์หรือสิ่งของอะไรมาสร้างให้เป็นธาตุคู่นี้ดีทุกท่านลองช่วยกันนึกหน่อยสิครับแต่ผมว่าธาตุคู่ไฟและ Fairy มีโอกาสจะถูกเพิ่มเข้ามาในภาคใหม่ๆสูงอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันก็มีโปเกมอนบางตัวที่ดูจะเป็นธาตุคู่นี้ได้อย่างเช่นบ a ลเซลโปเกมอนหมาประเภท Fairy เจ้าหมาขนมปังอบตัวนี้ดูจากรูปร่างและสีตัวมันก็น่าจะพอเป็นธาตุไฟได้และที่เด่นๆเลยคือความสามารถ Well Baked Body จะทำให้มันไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีธาตุไฟ และจะทำให้ค่าพลังป้องกันของเจ้าบาวเซลเพิ่มขึ้นด้วยธาตุคู่ที่6 Ice ธาตุน้ำแข็งและ Poison ธาตุพิษเป็น2ธาตุที่เกื้อกูลกันค่อนข้างดีหากได้มาเป็นธาตุคู่กัน อย่างธาตุน้ำแข็งที่แพ้ทางธาตุต่อสู้เอามาคู่ธาตุพิษที่ต้านทานธาตุต่อสู้ก็จะช่วยปิดจุดอ่อนให้กันได้ อย่างธาตุพิษที่แพ้ทางธาตุดินและโจมตีธาตุดินไม่ค่อยเข้าแต่ธาตุน้ำแข็งก็จะชนะทางธาตุดินที่ส่งเสริมข้อด้อยของธาตุพิษและถ้ามาลองนึกถึงสัตว์สิ่งของจากในโลกความจริงที่จะมาเป็นธาตุน้ำแข็งพิษผมนี่นึกไม่ออกเลยครับแต่ถ้าจะให้นึกโปเกมอนที่อาจจะเป็นธาตุน้ำแข็งพิษได้ทางเราก็คิดไว้อยู่ตัวหนึ่งนั่นก็คือยูกิเมโนโกะโปเกมอนแดนหิมะประเภทน้ำแข็งผีด้วยเรื่องราวต้นแบบที่มาหรือข้อมูลจากโปเกเด็กซ์จะทำให้มันดูเป็นโปเกมอนผีและด้วยสายตาสีผิวใบหน้าที่ออกเป็นสีม่วงก็พอจะทำให้ดูว่าเป็นธาตุพิษได้เหมือนกันแล้วทุกท่านล่ะครับคิดว่ามีโปเกมอนตัวไหนบ้างที่น่าจะพอเป็นธาตุน้ำแข็งพิษได้คู่ที่7 Ground ธาตุดินและ Fairy ธาตุ Fairy เป็น2ธาตุที่น่าสนใจหากได้มาเป็นธาตุคู่กันซึ่งธาตุ Fairy ที่แพ้ทางธาตุพิษและโจมตีธาตุพิษไม่ค่อยเข้าแต่สำหรับธาตุดินจะต้านทานธาตุพิษและโจมตีธาตุพิษได้หนักหน่วงและจากจำนวนธาตุที่ชนะทางพอมารวมกันแล้วจะเพิ่มเป็น8ธาตุเลยทีเดียวไม่เพียงแค่นั้นยังทำให้มีธาตุที่ไม่สามารถตีดินและ Fairy ได้ถึง2ธาตุเลยด้วยเรียกได้ว่าคู่กันและพากันเจริญจริงๆคู่นี้และถ้าเราลองนึกถึงโลกจริงดูว่าพอจะมีอะไรบ้างไหมที่จะเป็นธาตุคู่2ธาตุนี้ได้หรือพอจะมีโปเกมอนตัวไหนไหมที่คู่ควรจะมีธาตุคู่นี้สำหรับทางเราขอเลือกไปที่เมเลซี่โปเกมอนอัญมณีประเภทหิน Fairy ก็จริงอยู่ที่ลำตัวของเมเลซี่ดูเป็นก้อนหินที่มีอัญมณีติดตามตัวแต่ถ้าจะลองปรับให้มันมาเป็นธาตุดิน Fairy มันก็ไม่แย่นะครับเพราะว่าลำตัวของมันก็มองเป็นดินที่แข็งตัวได้เช่นกันแถมยังสามารถใส่ท่าโจมตีธาตุดินที่น่าสนใจจาก TM เสริมให้มันได้อีกด้วยแค่นี้ก็น่าจะพอเนียนเป็นธาตุดิน Fairy ได้อยู่เหมือนกันธาตุคู่ที่8 Rock ธาตุหินและ Ghost ธาตุผีจากธาตุหินที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยสนใจเพราะว่ามันแพ้ช้างถึง5ธาตุแถมโปเกมอนธาตุหินส่วนใหญ่ก็มักจะช้าด้วยแต่ถ้าได้ลองมาคู่กับธาตุผีแล้วก็อาจจะเปลี่ยนใจเพราะอย่างน้อยธาตุต่อสู้ที่ธาตุหินแพ้ช้างมันโจมตีธาตุผีไม่โดนทำให้การแพ้ทางก็ตัดไปได้ธาตุหนึ่งส่วนสัตว์วัตถุสิ่งของที่พอจะมาเป็นโปเกมอนธาตุหินผีได้ผมว่ามันก็พอเดาได้หลายอย่างอยู่นะครับทั้งป้ายหลุมศพที่บางที่ทำมาจากหินก็อาจจะคล้ายกับโปเกมอนโลงศพประเภทผีอย่างเดดคานที่อาจจะใส่เพิ่มธาตุหินเข้าไปให้เป็นธาตุหินผีได้หรืออาจจะเป็นหินตามพื้นทะเลที่มีปะการังก็อาจจะเป็นโปเกมอนปะการังอย่างกาลาซานิโกะที่เป็นประเภทผีแต่ก็อาจจะใส่เพิ่มธาตุหินเข้าไปได้หรือแม้กระทั่งโปเกมอนโกเลมประเภทดินผีอย่างโกรุก็อาจจะเปลี่ยนจากธาตุดินให้เป็นธาตุหินแทนก็ดูเหมาะสมกับรูปร่างทางกายภาพของมันอยู่เหมือนกันธาตุคู่ที่9คู่สุดท้ายของวันนี้ Dragon ธาตุมังกรและ Bug ธาตุแมลงเอาจริงๆธาตุคู่นี้เป็นคู่ที่ผมโหยหาอยากให้มีมากธาตุมังกรที่เป็นธาตุยอดนิยมของคนส่วนใหญ่เนื่องจากรูปร่างลักษณะของโปเกมอนมังกรส่วนใหญ่มีความเท่ดุดันไม่เกรงใจใครและส่วนมากก็จะมีค่าพลังที่มากพอจะสู้กับธาตุอื่นๆได้อย่างสบายส่วนอีกธาตุอย่างธาตุแมลงที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นธาตุที่หลายคนอาจจะยี่เนื่องจากโปเกมอนแมลงไม่ค่อยจะเก่งเอาซะเลยท่าโจมตีที่แรงๆก็ไม่ค่อยมีกับเขาด้วยแต่ถ้าลองนึกภาพมังกรที่เป็นแมลงดูล่ะครับคงจะน่าสนใจไม่น้อยนี่แหละครับผมถึงคาดหวังจะให้มีธาตุคู่นี้มาสักทีอยากจะเห็นโปเกมอนมังกรที่เป็นแมลงบ้างเพราะมังกรก็ได้คู่กับธาตุอื่นๆมาจนครบหมดแล้วขาดก็แต่ธาตุแมลงธาตุเดียวนี่แหละครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโปเกมอนตัวไหนที่ไม่คล้ายว่าจะเป็นธาตุคู่นี้ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่พอเห็นแวบแรกหรือทุกแวบก็อาจจะคิดไปว่ามันเป็นธาตุมังกรแมลงได้เจ้าตัวนั้นก็คือฟลายกอนโปเกมอนภูตประเภทดินมังกรมันมีต้นแบบมาจากแมลงปอ แถมลักษณะตัวที่ออกสีเขียวแบบนั้นก็พอจะให้เป็นธาตุมังกรแมลงได้แต่มันติดที่ว่าร่างแรกของมันได้เป็นธาตุดินมาก่อนนี่สิครับพอพัฒนาร่างมาแล้วทำได้เพียงแค่เพิ่มธาตุมังกรเข้ามาธาตุดินก็ยังคงอยู่ถ้าสามารถตัดธาตุดินออกไปให้เป็นธาตุมังกรแมลงได้มันก็จะได้เป็นโปเกมอนธาตุมังกรแมลงตัวแรกแห่งซีรีส์โปเกมอนแต่เราเองก็ไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาเคยมีตัวไหนไหมที่พัฒนาแล้วเปลี่ยนธาตุไปเลยไม่ใช่การเพิ่มธาตุไม่มีธาตุเดิมของร่างก่อนพัฒนาหลงเหลืออยู่ถ้าใครนึกตัวไหนออกก็พิมพ์บอกเราหน่อยนะครับและแล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยกับธาตุคู่ที่ยังไม่เคยมีการจับคู่กันมาก่อนทั้ง 9 คู่ทุกท่านอยากให้มีธาตุคู่ไหนเพิ่มเข้ามามากที่สุดหรือไม่ต้องมีแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วหรือคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและหากว่าข้อมูลของพวกเราน่าเบื่อผิดพลาดหรือไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษด้วยครับเราจะพยายามปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นไปแต่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ